สวัสดีครับผมครูแจ๊คติดหอครับวันนี้ครูแจ็คจะพาทุกคนไปตะลุยที่มทบสิบสามไปดูกันนะครับว่าน้องๆแต่ละคนจะตกที่หน่วยไหนบ้างแล้วไปดูบรรยากาศภายในงานว่าบรรยากาศที่น้องๆแต่ละคนมารวมตัวกันนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ละคนจะเครียดหรือจะมีความสุขหรือจะแฮปปี้ยังไงไปชมบรรยากาศในงานกันครับไปครับ
เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหัน ท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหาร รับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดินความ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าอันนี้เป็นคุณพ่อของน้องที่ตอนนี้กำลังอยู่ในเต็นท์นะกำลังทำประวัติอยู่น้องอ่าขอทราบชื่อของผู้ปกครองกันครับชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่ออภิรัตน์ขันธลักษณ์ครับ
คุณอภิรักษ์ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อหลังครับ
อ๋อพี่ลังพี่ลังตอนนี้อ่าให้น้องอ่าสมัครหรือว่าจับใบดำใบแดงครับ
สมัครครับ
สมัครน้องวุฒิอะไรครับ
วุฒิมสามครับ
เอามสามมสามเป็นร้องขอใช่ไหมฮะ
ครับร้องขอครับ
สองปี
ครับ
มีความมุ่งหมายอย่างไรบ้างครับในการที่ให้น้องสมัครมาในครั้งนี้
อ่า คือได้ทราบข่าวสารว่ากองทัพบกบกมีการสนับสนุนเรื่องการส่งเสริมเรื่องการศึกษาครับ
อ่า ครับ
อยากให้น้องได้เรียนจบมหก
อ๋อ ก็จบมปลาย
ครับเพื่อที่จะได้ไปสอบเป็นนักเรียนในสิบครับ
ได้ไปต่อนักเรียนสิบต่อ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปถามคุณน้าต่ออ่าคุณน้าครับว่าไงบ้างครับเป็นห่วงหลานไหมฮะ
อ่า เป็นค่ะ แต่ก็อยากให้มีอนาคต
มีอนาคต
อย่างอยากให้มีอนาคตอยากให้ได้เรียนต่อ
อ่าแล้วแล้วแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึง
ก็ฝากอยากฝากให้อ่านายทุกท่านอ่ะ ดูแลลูกหลานด้วย
อ๋อดูแล
อ่า ช่วยดูแล ช่วยตักเตือนสั่งสอนนั่นอะไร
โอเคก็คือให้ดูแลเหมือนลูกหลานตัวเองเลยเนาะ
ให้ความรู้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ให้ดูแล ค่ะ
อ่าน้องน้องชื่ออะไรนะน้อง
ชื่อค่ะไม่
อ่าพานุพงษ์ขันธลักษณ์ครับ
ภานุพงษ์ขันธลักษณ์ชื่อเล่นนะฮะ
น้องไฟครับ
น้องไฟโอเคน้องไฟสังกัดรอสมเด็จพันสามนะครับ
ครับ
ก็คุณพ่อกับคุณน้าอ่ะนะก็ฝากดูแลด้วยก็ฝากครูครูรอสมเด็จพันสามช่วยดูแลด้วยนะครับ
จ้าเขาฝากดูแลด้วยจ้าจ้า จ้า
ขอทราบชื่อนามสกุลและชื่อเล่นหน่อยครับ
ชื่อรณภูมิเครือใยครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ
น้องภูมิ
ครับ
น้องภูมิจับใบดำใบแดงหรือสมัครมาครับ
สมัครออนไลน์นะครับ
สมัครออนไลน์
ครับ
อ่า สมัครออนไลน์ รู้จักการสมัครออนไลน์ ติดตามข้อมูลข่าวสารทางทหารมาทางไหนครับ
ทางช่อง TikTok ครูแจ็คติดหอครับ
อ๋อ ก็ติดตามของช่องครูเลยโดยตรงเนาะ
ครับ
แล้วก็ร้องขอมา วุฒิวุฒิอะไรครับ
วุฒิมสามครับ
คุณมสามมีความคิดที่อยากจะเรียนต่อไหม
ก็ถ้าไปได้ก็น่าจะต่อครับ
อ๋อไปต่อต่อให้จบมหก
ครับ
แล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปต่อนักเรียนสิบไหม
มีครับ
โอเคนั้นก็ขอให้ตั้งใจเรียนก่อน พอได้วุฒิมหกเรียบร้อยแล้วปีหน้าแล้วก็ลงสมัครนักเรียนสิบเลยนะ
ครับ
อ่าของเรามาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดอ่างทองครับ
มาจากอ่างทอง
เป็นพลทหารรับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้านด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี
อ่าสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปาครับ
น้องปอ น้องปอมาจากจังหวัดไหนครับ
อ่างทองครับ
อ่างทอง
ครับ
สมัครมาหรือจับใบดำใบแดงเอ่ย
สมัครครับ
สมัคร อ่า เป็นหนึ่งปีปะ
สองปี
ออกเป็นสองปี มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนทางบ้านบ้างครับ
เอ่อฝากบอกพ่อแม่ครับว่าไม่ต้องห่วงครับ
พ่อบอกกับแม่ว่าไม่ต้องห่วงนะ อ่า ฝากบอกใครอีก
ฝากบอกแฟนครับ
แฟน
ชื่อเบลครับ
อ่า ฝากถึงน้องเบลว่าไงบ้าง
เอ่อว่าถ้าไม่ต้องห่วงครับ
นี่ขอดังๆนิดนึง ขอดังๆนิดนึง
เพราะว่าไม่ต้องห่วงครับ ถ้าได้โทรศัพท์จะรีบโทรหาครับ
อ่า ถ้าได้โทรศัพท์จะรีบโทรหาเลยนะ อ่า บอกน้องเบลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ครับ ขออนุญาตทราบชื่อหน่อยครับ
ชื่อบีมครับ
น้องบีม น้องบีมมาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ อ่า ร้องขอมาหรือว่าจับใบดำใบแดงครับ
สมัครออนไลน์มาครับ
สมัครออนไลน์
ครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่บุ๋มค่ะ
คุณแม่บุ๋ม อ่า เหตุผลที่ให้น้องสมัครออนไลน์ มีเหตุผลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็คือสิ่งที่ลูกต้องการก็คือลูกชอบทางทหาร คุณแม่ก็ตามความสมัครใจของลูกก็ลูกก็สมัครมา คุณแม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจในในอาชีพนี้ในสิ่งในตรงนี้แล้วก็คุณแม่ได้หวังว่าลูกคงจะได้แบบ รับราชการทหารในลำดับสูงขึ้นต่อไปอะค่ะ
โอเคก็หวังว่าให้น้องต่อไปยังนักเรียนสิบอ่าอ่ะเรามีความหวังว่าจะไปต่อตามที่คุณแม่หวังไหม
นายสิบ
ไปต่อครับ
สู้สู้ด้วยใช่ไหม
สู้ค่ะ
อ่ะ ให้คุณแม่ติดตามผลงานน้องทางช่อง TikTok ครูแจ็คด้วยนะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ โอเคขอบคุณครับ
ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหารรับใช้ชาติสองปีขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้อง
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศวันแรกวันนี้ครูแจ็คพามาดูแล้วนะครับที่มทบสิบสามวันนี้อากาศร้อนมากก็เป็นกำลังใจให้กับครูฝึกทุกๆคนนะครับที่ทำการมาลงรายละเอียดลงทะเบียนและก็มาดูน้องๆเข้าหน่วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด repost ให้ครูแจ็คด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ท้ายคลิปครูแจ็คนำ คิว อาร์ Code ของไลน์กลุ่มญาติทหารใหม่
Wow.
สังกัดรอสเอ็ดรอรอสิบเอ็ดพันหนึ่งรอสิบเอ็ดพันสองและรอสิบเอ็ดพันสามน้องๆอยู่กองพันไหนญาติญาติสามารถแคปหน้าจอและทำการ สแกนเข้ารายกลุ่มได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
เรือนต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจ